กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ มาต่อกับจักรวาล Vilgax สิบ ที่ผมแต่งเองดีกว่าครับ เพราะคราวที่แล้วผมยังบรรยายตัวละครไม่ครบ เนื่องจากตัวละครสำคัญใน Ben 10 เนี่ยมันเยอะมากๆ แต่เอาจริงๆ แม้ว่าผมจะทำ part นี้ต่อก็ใช่ว่าครบทุกตัวละครนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆ ผมเลยขอคัดตัวละครสำคัญสำคัญมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ปิดโปรเจกต์นี้ไปเลย จะได้ไปโปรเจกต์อื่นต่อ เควินเลวินจะเป็นยังไงหากวิลแก๊กได้ออมนิทริกไปตั้งแต่ตอนแรก ทุกคนจำได้สินะครับว่า part ที่แล้วผมเดาว่าเซอร์เวนติสจะไม่ตั้งกลุ่มลูเตอร์ แน่นอนว่ามันทำให้เส้นเรื่องของเควินเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร ไม่เสียจะใช้คำว่าเยอะมากๆเลย อย่างแรกเควินจะไม่ได้กลายเป็นวายร้าย อาจจะแค่ใช้ชีวิตธรรมดาไปวันๆในช่วงแรก ที่ผมให้เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าชีวิตเควินแทบจะทั้งหมด เกิดขึ้นเพราะเซอร์เวนติสชักใยอยู่เบื้องหลัง แล้วชีวิตเควินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเซอร์เวนติสไม่มีกลุ่มลูเตอร์เนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตปกติกับครอบครัว แต่ก็อาจจะมีอะไรพิเศษนิดหน่อย เพราะนี่เป็นไทม์ไลน์ที่วิลแก๊กเป็นตัวอันตรายระดับจักรวาลไปแล้ว และยึดครองโลกต่างหาก แล้วเควินก็เกิดมาพร้อมกับพลังวิเศษ มันอาจจะทำให้ครอบครัวเลวินเนี่ยสนับสนุนให้เควินเป็นฮีโร่กอบกู้โลกโดยใช้พลังออสโมเซียน ไม่ก็เควินอยากเป็นฮีโร่กอบกู้โลกเพราะไปดูหนังดูการ์ตูนแล้วเกิดอาการอินอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็ขอเพิ่มเติมหน่อยครับว่าหากไม่มีลูเตอร์เนี่ย นอกจากเควินจะไม่มีประวัติเสียๆ ก็จะมีเฮเลน แมนนี่ เพียส อารันที่ชีวิตเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย เพราะไม่มีใครมายัดเอเลี่ยนพลังใส่พวกเขานั่นเอง โอ้ย เมื่อกี้ผมพูดผิด เมื่อกี้ผมต้องพูดว่าไม่มีใครมายัดพลังเอเลี่ยนใส่พวกเขาสิ เออ เมาอะไรวะกู ต่อต่อต่อ ทำให้สามคนนี้ที่ผมกล่าวมา ไม่สี่สี่คนเลยที่ผมกล่าวมาเนี่ย เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาเท่านั้น และในเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เควินก็จะไม่เคยมีร่างกายพันธุ์ ไม่ได้ไปอยู่มิตินอล ไม่เคยเจอกับควอเรล ไม่ได้เป็นเพื่อนกับอาจิต ซึ่งไอ้จุดไม่ได้เป็นเพื่อนกับอาจิตนี้ผมว่าดีต่อตัวเควินสุดแล้วครับ แล้วก็แล็กนาล็อกจะไม่ได้มีบทบาทอะไรเด่นๆ ไม่ต้องสู้กับเควิน บอสตัวแรกในภาค Ultimate Alien อย่างแอคเกรกอร์ก็อาจจะไม่เกิด หรือไม่ก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วเควินก็จะไม่เคยเที่ยวอวกาศแบบในไทม์ไลน์หลัก ทำให้จะไม่เคยไปหมั้นกับเจ้าหญิงลูมาอีกด้วย อันนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกครับ แต่ว่าผมเล่าไว้ขำๆไอ้จุดเนี้ย แน่นอนว่าเควินตอนเด็กก็จะไม่เคยเจอเบนกับเกวนในฐานะศัตรู แต่ใช่ว่าสามคนนี้จะไม่ได้เจอกันนะครับ เพราะ part ก่อนผมก็บอกไปแล้วว่าเบนเกวนอยากเป็นช่างประปา และในเมื่อเควินก็อยากเป็นช่างประปา และมีโอกาสได้เป็นช่างประปาแบบนี้ ทั้งสามคนคงไปเจอกันในสถาบันฝึกช่างประปาตอนโตนั่นแหละครับผม แต่ต่อให้เจอกันแล้ว ผมว่าสามคนนี้ก็คงไม่ได้สนิทแบบที่พวกเราเห็นในไทม์ไลน์หลัก ไม่ก็สนิทกันเหมือนเดิม แค่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้สนิทกันจะไม่เหมือนเดิม แต่มีส่วนหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปได้ก็คือความถนัดในด้านเครื่องยนต์กลไก เนื่องจากผมให้เควินได้เข้าฝึกฝนเป็นช่างประปา และหน่วยนี้มันไม่ได้มีแค่การฝึกต่อสู้ มันมีฝ่ายของพวกนักประดิษฐ์ด้วย ทำให้นอกจากฝึกต่อสู้เนี่ย เควินจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีต่างดาวในสถาบันฝึกช่างประปา แทนการไปศึกษาด้วยตัวเองแบบในไทม์ไลน์หลัก แล้วพอได้ฝึกในสถาบันดีๆเนี่ยเจ้าตัวก็มีโอกาสเก่งกว่าในไทม์ไลน์หลักอีกนะครับ อันนี้ผมหมายถึงในเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะครับไม่ใช่เรื่องทักษะการต่อสู้ ทักษะการต่อสู้พี่แกอาจจะเป็นกระสอบทรายเหมือนเดิมก็ได้อีอี แล้วพี่เควินเนี่ยก็คงจะมีอาวุธเยอะขึ้นแหละครับรถพี่แกก็คงจะกลายเป็นรถของช่างประปาที่พี่แกเอาไปแต่งให้เทพขึ้นเยอะแทนไม่ได้เป็นรถแบบที่เราคุ้นตากันในไทม์ไลน์หลักเพราะว่าพี่แกได้อยู่หน่วยช่างประปาแล้วนี่นา ก็ผมก็คิดแบบนั้นก็เพราะว่าในตอนนี้วิลแก๊กซ์ครองจักรวาลด้วยออมนิทริกไปแล้วทางหน่วยก็คงจะอนุญาตให้เควินปรับแต่งอุปกรณ์ของตัวเองได้เต็มที่ และเผลอๆเนี่ยเควินก็คงจะทำให้คนอื่นด้วยเพื่อเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับหน่วยช่างประปาโลก ไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าหน่วยช่างประปาอวกาศแล้วต่างหากล่ะ ส่วนศาสตราจารย์พาราดอกเขาจะมีบทบาทอะไรไหม ผมว่าก็คงจะเหมือนไทม์ไลน์หลักแหละครับที่อาจารย์เขาออกมา spoil สั้นๆให้สงสัยเล่นๆแล้วก็จากไปไม่ได้ยุ่งอะไรมากมาย แต่มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเควินกับเกวนเนี่ยอาจจะไม่เคยเดินทางด้วยกันก็ได้ โอ้ผมลืมเบนไปได้ไงเนี่ยแม่จะจิ้นคู่สองคนนี้ก็ <laughs> เบาๆหน่อยเถอะ เว้นแต่วิลแก๊กเนี่ยจะใช้พลังของ Clockwork ทำให้ไทม์ไลน์ปั่นป่วนแกถึงจะมาช่วยแบบเต็มที่ แต่ไม่แน่นะครับแกอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเบนในไทม์ไลน์ต่างๆมาเพื่อโค่นวิลแก๊ก สิบ ตัวนี้ก็เป็นไปได้ ต่อมาไซโคโบสผู้สร้างเนเมทิกเพราะอยากจะชนะแอสมัส พี่แกคงไม่มีบทบาทในไทม์ไลน์นี้หรอกครับเนื่องจากออมนิทริกอยู่ในมือของวิลแก๊กหากไซโคโบสอยากชนะผลงานชิ้นเอกของแอสมัสก็ต้องไปหาเรื่องกับวิลแก๊กซึ่งพี่แกเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดนะครับคงไม่คิดทำอะไรโง่ๆแบบนั้นหรอกไปบวกกับวิลแก๊กนี่คือฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะครับน่ะ ต่อมามาแวร์ไอ้นี่ก็ไม่น่ามีบทบาทอะไรหรอกครับเพราะเดิมทีพี่แกเป็นกาเวนิกแมคคามอฟที่ไม่สมบูรณ์พิกปกติ แถมยังมีเหตุการณ์วิลแก๊กจะครองโลกของจักรวาลอีกพี่แกก็คงแห้งตายไปครับ แต่ถ้ามองในแง่ดีหน่อยพี่แกก็อาจจะโดนคนบนดาวรักษาเออหรือจะใช้คำว่าซ่อมแซมเนี่ยเออนั่นแหละก็คงถูกซ่อมให้กลับไปเป็นอัปเกรดทั่วไปแล้วครับไม่ได้เป็นตัวร้ายอะไรหรอกถ้ามองในแง่ดีนะ ส่วนชามแคสเตอร์เฮกซ์จะมีบทบาทอะไรไหมอันนี้ผมก็คิดลำบากเหมือนกันเพราะพวกเขาเหล่านี้ไม่มีเหตุผลอะไรจะไปสู้กับวิลแก๊กอยู่แล้ว สองลุงหลานนี่คงจะไปฝึกวิชาเพื่อเอาชนะแอดเวเทียและอยู่ในเลเจอร์โดเมนต่อไปเลยครับ โอเคผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับกับจักรวาลวิลแก๊กสิบฉบับผมเอง เพราะตอนแรกผมตั้งใจจะทำแค่ part เดียวแต่คิดไปคิดมาว่ามันจะมีใครได้รับผลกระทบอีก มันก็เกิดสนุกเลยมาทำต่อนะครับ แต่ก็ต้องพอแค่นี้เพราะว่ามันสามารถคิดต่อยอดได้เยอะมากๆจนผมต้องหยุดไปแค่นี้ก่อนเนื่องจากว่าผมไม่มีภาพประกอบที่สอดคล้องกับเนื้อหามากมายเท่าไหร่ และถ้าเกิดผมจะทำอย่างนั้นน่ะแบบเอาเต็ม steam เป็นซีรีส์ยาวๆเลยผมก็ต้องมีทีมงานคอยช่วยเหลือด้วยในเรื่องภาพประกอบแล้วก็อาจจะมีเรื่องภาคเสียง ก็ต้องขอหยุดแค่นี้ไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับโปรเจกต์หน้านะครับสวัสดีครับ